สวัสดี FC แฟนคลับทุกทุกท่านนะฮะ อยู่กับแอดอดิศรแฟมิลี่นะครับ ในช่องอดิศรแฟมิลี่ ช่องนุกกี้แฟมิลี่ ช่องบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือครับผมนะ ล่าสุดนะ ล่าสุดนะฮะ เขาทำอะไรกัน อู้หู
เรื่องเล็กๆ น้อยๆ
โอ้ย เรื่องเล็กๆ
หมูหมากาไก่
เรื่องตั้งปีที่แล้ว ปีมะโว้แล้วเดี๋ยวมาเว้า เว้าอยู่หั่นแล้วบ่ให้ได้เงิน
เอาสมมุติว่าเจ้าออกไปเจ้าสิแฉหยังในโพธิ
โอ้ อันนี้ก็ย้านเมีย แล้วก็แฉ แล้วเดี๋ยวจะเล่าเสียงเงินเมียไว้ก็สิแฉให้
เจ้าบ่ต้องแฉแล้ว เจ้าเว้าตอนนี้โลดไอ้ซิด เจ้าบ่ต้องหัว
เมื่อกี้นี่ค่อยฮู้แล้วบ่
เออ
เอากัปตันเด้
ฮะ
กัปตันเด้
กัปตันนี่บ่
ไม่มี
โอ้ย เยอะแยะ เยอะแยะ อันนี้แฮงเผาง่าย อันนี้แฮงเผาง่ายกัปตันน่ะ
เผาขึ้นนำเลย
ไม่มี
เผาขึ้นนำนะ
แป๊บเดียว
ช่วงนี้สังเกตบ่ ตั้งแต่ข่อยแย่ขึ้นมาว่าย้ายออกไปแล้ว แบบว่าออกไปโดยมีแบบเลสไน อยู่ด้วยกันมาตั้งเดือน 2 เดือน เออ อยู่ซื่อกับมันบ่มีเหตุอีหยังที่ต้องย้ายหั้นนะ แต่ก็ย้ายออกไป
ย้ายบ่ย้ายไปไกลนำเด้
เออ ย้ายก็บ่ย้ายไปไกล
เอาโกโกวาเด้บัดนี้
ย้ายไปหลังเฮือน
ฮะ
โอ้ อันนี้เว้าฮอดเขาบ่ได้นะ น้อยเดียวก็บ่ได้
โอ้ย อย่าเถอะ มันสิฆ่าน้อง มันสิฆ่าน้อง
ครับผม เฮาอยู่นำกันอยู่
เออ
โอ้
ตอนนี้ยังอยู่นำกันอยู่
รักกัน เออ รักกัน
เรายังอยู่ด้วยกันอยู่
บ่ทันออก
เราจะอย่าเพิ่งทำอะไร เพราะว่าช่วงนี้ยิ่งพูดไม่ได้ช่วงเนี้ย ช่วงนี้รู้แบบว่าอาการมันแบบครึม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 ยังไงไม่รู้ บรรยากาศอึมครึม
ครึมเครือ
ช่วงนี้บรรยากาศอึมครึม ถ้าพูดอะไรสักอย่างไปนี่แบบสงสัยจะแบบ
เหมือนถ่านมันแดงๆ อยู่
จริงเหรอ
เออ มันแบบกำลังหุ่มหุ่มหุ่มอยู่นะ
ว่าง่ายๆ ตอนนี้คือเปิดแก๊สเอาไว้ คือเหลือแต่โยนไฟเข้าไป
แม่น
โอ้
ตอนนี้
บึ้มเลยแหละ ถ้าโยนไฟเข้าไปจักหน่อยนึงเนี่ย
นับเวลาถอยหลังบ้านเขียวแอดชิด
เออ ใกล้สิแตกอีกแล้ว
ใกล้จะแตกแล้ว
จะแตกแล้ว
มันหุ่มหุ่มหุ่มอยู่นะตอนนี้ไฟอะ เห็นปะ
มีแต่คน
เอาแตกไปอีกบัดเนี่ย
อ้าว แฉผู้ใด แฉแม่มาต่อยด้วย ว่าอันนี้แฮงบ่อึด
นี่
โอ้ อันนี้แฮงบ่อึด สิเว้าสู่ฟังเด้อครับผม
เอา เว้ามา เว้ามา
อันนี้หมายถึงใคร
เรื่อง
นี่ไง
อันแม่มาต่อย
แม่น้องมาต่อย
แม่มาต่อยสั่ง
อันนี้คืออัดเสียงไว้แล้วแม่นบ่
อุ้ย อัดเสียงไว้แล้ว
หลายแล้ว
หลาย
เออ เจ้าบัดนี้
เจ้าพยายามจะขัดใจข่อย
โอ้ เตรียม
ข่อยบอกไว้แล้ว ข่อยบอกไว้แล้ว ตอนดีดีใจหายนะครับผม ตอนไห้ เจ้าสิได้รู้นะ จำไว้
เอา
<laughs>
ไอ้ซิด ยามขอกินหมกหน่อไม้ก็ฟ้าวให้
เออ ยามขอกินหมกหน่อไม้นั่นฟ้าวหายข่อย เออ
ซ้ำนี่
เรื่องหยังนั่นนะ เรื่องหยังมันสมัยเก่าๆ ข่อยเอามาเว้าเบิดแหละ
สาธุเว้าในเถอะ
ว้าย ข่อยร้อนเงินเนาะ
เจ้ามากระตุ้นความ
ข่อยร้อนเงิน ข่อยร้อนเงิน ข่อยก็สิแบบว่าจังได๋ล่ะ
ชิดๆ เบิ่งหน้าข่อย ขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณบ่ เออ คือกระต้อนยุ่น กระตุ้นยอด
กระตุ้นยอด
กระต้อนยุ่น
โอ้ มีได้แชร์ไลน์ด้วยน้อง
เฮ้ย บ่อึดเด้ บ่อึดเด้ คณะเฮานี่ มา
โอ้
แม่นแท้
อันนี้แค่ตรงนี้นะเนี่ย
แอดในเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เนี่ยแบบแฉละม่วน ว่าสิเว้าสู่ฟังนะ แฉละม่วน
แล้วย่านเมียบ่
มันคือบ่ได้ว่าย่านเมียดอก ลาวก็ทำท่าเฮ็ดเป็นคนดีไปจังซั่นล่ะ บัดอยู่นำพวกเฮาอะนะ มื้อนั้นเป็นจังได๋กัปตัน
ข่อยบ่ได้
มื้อนั้นเป็นจังได๋ ไปแต่ที่เฮาไปแต่ผู้ชายมื้อนั้นน่ะ มื้อวันที่ 9 จำได้บ่ ที่ผู้ชายหายเบิดหั่น พวกข่อยพากันไปเที่ยว
จะพาผัวไปไสซิด
เอ้ย บ่บอกแล้วเนาะ
นี่
ข่อยเก็บไว้ในแฉทีหลัง
นั่น เห็นไหมนี่ เห็นไหม ดึงหูแล้วนี่ ดึงหูแล้วนี่
จะตามไปนะ
โอ้โห
โอ้ หน้าบาดข่อยเห็นบ่
โอ้โห เต็มเต็ม
เออ ผัวจะตามข่อยนะ
นี่ไง
หูขาดเลยนี่
โอ้โห
โอ้ย ตาย
โอ้โห
เห็นบ่ ข่อยบอกแล้ว ข่อยบอกแล้วว่า อันเนี้ย แค่ยุขึ้นก็ค่อยนี่ก็ขึ้นแล้วเห็นบ่
นับภาษาอีหยังกับโกโกไล
เออ นับภาษาอีหยังกับโกโกไล
อย่าเวียนมาคนนี้อีก อย่าเวียนมา
ฮะ
โอ้ โกโกไล
เตรียมแฉ
เว้นเขาไว้ก่อน
ครับผมอยู่ด้วยกัน
ถ้าออกไป นะ แอดชิดออกวันไหนแฉวันนั้น มีคลิปเสียง เก็บรายละเอียดทุกอย่าง
เออ เนี่ย
เตรียมแฉ
อันนี้ถ้าเกิดว่าพูดเป็นการเป็นงานนะ คือทุกวันเนี้ย คือมันมีถ้าแบบพวกพฤติกรรมแบบนี้นะ คนพวกนี้นะมันไม่น่าแบบเนาะ ไม่น่าคบหาเนาะ มิน่าล่ะครับผม ทุกวันนี้ถึงได้ไปอยู่ในสภาพนี้ ไม่มีใครคบ
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อน เขาเอิ้นอีหยัง
ข่อยเนี่ย ข่อยพูดถึงข่อยเนี่ย
เขาเอิ้นอีหยังจังเคราะห์
อีหลี
คนอย่างเจ้านั่น
คนจังข่อยบ่ คนไม่น่าคบ
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ โอ้
โอ้
เขาโหลดแล้ว
กัปตันไปแล้ว
ปาดไปละบัดนี้
โอเคครับผม
ฝากไว้ให้คิดนะครับผม อย่าขัดผลประโยชน์ของผมนะครับ
ครับ
โอเคครับ
พี่น้อง สวัสดีครับ
อ่ะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ แอดชิดบอกว่า
อะไรกันนู่น
อย่าให้แฉนะครับ
ตรงนี้เน็ตไม่เดินเลย
ออกปุ๊บ
ไปแม่สู
ออกปุ๊บแฉทันที
ไปได้